บัดที่นี่เพิ่นบอกว่าให้พอแล้ว เพิ่นเลยหักไม้ใส่นะ มักหักไม้โกกบ่ให้งมอีกจังซี่นะ ประมาณว่าจังซี่นะจ้ะ
ได้หลายบ่
ไอ้ของคืออันของเพิ่นนะเนี่ย ก็ได้ครบพอดี
ได้ครบแล้ว
จ้ะ ได้ครบ แต่ว่าเป็นพวกไหพวกหยังเสีย ความหมายที่ว่าอยู่นำความฝันนะจ้ะ อ๋อ เพิ่นยังบ่ให้เอาขึ้นมา
อันนี้ผู้ใดฝันครับ
ลุงนี่ละจ้ะ ผู้ช่วยเนี่ย
อ๋อ ผู้ช่วย ผู้ช่วยเขาฝัน
จ้า เขาฝัน
ฝันว่าจังใด
ฝันว่าตาแด้นี่ เดินทางไปนี่ มื้อคืนนี่ บัดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นขึ้นมาบ่ได้ มาได้ตั้งแต่ผู้หญิงสองคน ลูกสาวกับอันเมียเพิ่นนั่นแหม จ้ะ เพิ่นบอกว่าเอาขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นเนี่ยดังหัก มาบ่ได้ เพราะว่ามื้อวานนี่เขาเฮ็ดให้เพิ่นเนี่ย อันแบบหักท่อนไว้จ้ะ หักท่อนแบบเอาขึ้นมาบ่ได้เบิดจังซี้
หาบ่ได้เบิด
จ้ะ
อายุเพิ่น
อายุเพิ่น
มีคนมาส่งแล้วบ่
ยังบ่มีเลยจ้ะ
ยังบ่มี มีแต่ความฝัน
มีแต่ความฝัน แต่ว่ายังบ่มีคนมาส่ง
ฝันก็คือแม่นอยู่เนาะ
แม่นแม่น
อันนั้นก็ไปเอาหยังบ่ นี่จังใด
นี่ละที่ไปฮับกันมานี่จ้ะ
ไปฮับกันมา
จ้ะ ที่ว่า
ไกลอยู่บ่ สังฟังพู้น
บ่จ้ะเนี่ย
อ๋อ คนมันหลายเนาะ
จ้ะ
คนมาเอา มาเฮ็ดหยัง มาเบิ่ง
มาเบิ่งเลข
มาเบิ่งเลข <laughs> มาเบิ่งเลข แล้วเจ้าได้เลขแล้วบ่
กาส่วนมากเห็น 75 นะจ๊ะ
เห็น 75
แม่น ส่วนมากเห็น 75
ส่วนมากเลย
จ้ะ บัดทีนี้ก็เลยแบบว่าที่เพิ่นเข้าความฝันนี่มันเป็นอายุของเพิ่นเนี่ยจ้ะ
อ๋อ เป็นอายุ
จ้ะ ที่ว่าอาจารย์ป้อมมันเข้าตรงกันที่ว่าอาจารย์ป้อมบอกคือกันจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
อาจารย์ป้อมบอกก็คือกัน
แม่นจ้ะ
ได้แล้วตัวเลขเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ยังบ่กลับ
ยัง
ทาก่อน
จ้ะ
ทาเพื่อสิได้เลขเพิ่ม
รอมื้อแลงก่อน
ทารอมื้อแลง
จ้ะ
มื้อแลงเขาว่า อาจารย์เขาสิลง มีอาจารย์ลงเนาะ
จ้ะ
โอ้ ทาก่อนจักหน่อย โอ้ ลมมาแฮงเนาะ
เมื่อวานนี่แบบคันว่าบ่เชื่อบ่นี่เนาะ พอเอาเพิ่นขึ้นมาฝนตกเนาะ ฝนตกจ้าจ้า พอเพิ่นขึ้นมาปั๊บหายเลยฝนน่ะ
หายเลย
จ้ะ
ช่วงลงไปเอาวังหันนี่กะแดดฮ้อนจ้าๆ
จ้า
เป็นขี้ฟ้าบด
จ้า เป็นบดขึ้นมาจ้ะ
เป็นบดบัง
จ้ะ
เนาะ
ลมยางแฮงเลยเด้ช่วงว่าหั่นจ้ะ
ช่วงเดียวตอนนี้ขึ้นมา
แม่น
แดดแดด
แม่น
ฟ้าขึ้นเลย
จ้ะ
เว้ากับพี่ มันบด
ไหนผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดซื้อหยัง
ซื้อไอ้โตเพิ่นเนี่ยที่ว่าดังหาเพิ่นขึ้นมานำบ่ได้หมู่เนี่ย เพิ่นซื้อแด้เนี่ย
เจ้าของเฮียผู้ชาย
เจ้าของเฮีย
เจ้าของเรือ เจ้าของเรือ
อยู่ในน้ำยังไม่ขึ้นเป็นชาย หญิงสองคนขึ้นมาแล้ว
เจ้าหันมาเว้าให้ข้อยฟังแหน่
ถามเพิ่นนี่ เพิ่นเป็นบ้านนี่เนี่ยนะ ผู้ข่อยกำลังมา
เอา เจ้าเพิ่งมา
เออ เนี่ยผู้เพิ่น
นี่ละนี่อายุเพิ่นน่ะจ้ะ
อ๋อ นี่
นี่ละอายุเพิ่นน่ะ
อันนี้อายุเพิ่น
จ้ะ
อายุ 59 ปี
จ้ะ
อ๋อ 758 นี่มาแต่ไส
758 นี่มันตรงกับเลขอาจารย์ป้อมเห็นนะ คือกันกับพวกอยู่นี่ไหม
อ๋อ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ได้ 59
จ้ะ
กับ 75 758
จ้ะ
อ๋อ
เพราะว่ามัน
อันฝั่งปู้นเขาเขียนว่าจังได
เบิ่งจ้ะ
อันนี้เขาเขียนไว้จังได
อ๋อ
มีสามคน
จ้ะ
เออ ชายหนึ่ง หญิงสอง
จ้ะ
ตาแด
ตาแด้
ตาแด้
จ้ะ
ยังอยู่ในน้ำ
จ้ะ
โอ้ ยังไม่ได้ขึ้น
จ้ะ
ขึ้นยัง ขึ้นชาย หญิงสอง
จ้ะ
ขึ้นมาแล้ว อ๋อ ขึ้น ผู้หญิงขึ้นมาแล้วสอง
แม่นจ้ะ
เหลือชายหนึ่ง
จ้ะ
ชายนี่คือผู้ใด
คือตาแด้นี่ละจ้ะที่ไปเข้าความฝันเขาเมื่อคืนเนี่ย
ตาแด้ อ๋อ ไปเข้าความฝันอีก
จ้ะ กำลัง
งวดที่แล้วเขาได้บ่
ได้
เขาได้
ได้ 31 น้องสายละได้ คันไปยืนบางอย่างไกลได้ มันไปลงไปใกล้ๆ ได้ ยืนอยู่จากนี่ซ้ำเนี่ย เพิ่นแนมไปเห็น 113 เต็มๆ เลย
13 เต็มๆ เลย
แม่น
ได้หลายบ่ล่ะ
โอ้ ก็ได้คนละหลายแล้ว บ้านเฮาคนละได้คนละ 200 300 คนละพัน ถืกลอตเตอรี่กัน โอ้ย ยับเลยแล้ว บ้านเปิงเลยเหรอ
แล้วสิปรึกษากันบ่ สิเอาไปไว้จังใด
ไว้วัดจ้ะ
เอาไปไว้วัด
จ้ะ อย่าไปไว้วัด
อ๋อ หลวงพ่อขอแล้ว
แม่น
แล้วสิเฮ็ดเข้าวัดมื้อใด
กะว่ามื้อนี้ละจ้ะ ต้องเอาเพิ่นเข้าไปมื้อนี้ก่อน
เอาไปมื้อนี้
แม่น ตัวล้อรถอยู่จ้ะ
ยามเย็นเนาะ อีก
แม่น
สักพักเลยเนาะ
แม่น แม่น
สิเอาเข้า
แม่น
อ่ะ ขอให้เลขงวดนี้เข้าอีกเนาะ
จ้า เขาก็เคยมาติดตามมา
เออ เอาคักๆ เลย เอาคักๆ เอาคัก
จ้ะ
ๆ หมู่บ้านนี่ หมู่บ้านหยัง
นี่ บ้านปลาข้าวจ้ะ
บ้านปลาข้าว
จ้ะ
ยังเมื่อกี้เจ้าชี้หยัง
นี่เพิ่นฝันน่ะ เพิ่นคนที่ฝันน่ะ
อ๋อ นี่คนที่ฝัน
จ้ะ
โอ้ สวัสดีครับพ่อใหญ่ สวัสดีครับ
ฝัน
พ่อใหญ่เป็นคนที่ฝันติ โอ้ ฝันไว้จังได ผมขอเล่าความฝันจากพ่อใหญ่แหน่
เพิ่นฝันแหน่
เพิ่งแต่มาจากสุรินทร์ โอ้ เลยบ่ฮู้นำเขา
ปวดเอาน้ำให้หลานกินมาเถอะ
เอา
ฝัน ความฝันนี่ได้ย่างมาแต่พุ้นละ
ครับ
ได้ย่างมาแต่ของเก่าพุ้น บัดนี้ข้ามมาป่าดอกป่าหนามนี่ หม่องนี้บ่มีรถบ่มีลาดอก ความฝันนั่น
ครับ
บัดนี้ก็เลยมานี่ล่ะ มาทางเส้นนี้ล่ะ เพิ่นก็ย่างเต็มอยู่จังซี่ล่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นสองคนอยู่นี่ สองคนนั่งเรือนี่
ครับ
เจ้าแม่กับลูกล่ะ แนวเพิ่นก้มหน้าจังซี่ ใส่หมวกงอบใหญ่เนาะ
เนาะ
หมวกงอบใหญ่ในความฝันนั่นน่ะ
ครับ
หมวกมันบานแบบกินห่อเพิ่นใส่น่ะ บังหน้าก้มจังซี่ แต่ว่าบัดเพิ่นบัดซี้ไปทางพุ้นมือนี่ ซี้ไปบัดทางนั้นบัดเลยเอิ้นใส่ผู้ชายนั่นล่ะถาม
ครับ
ลาวซื่อ ลาวเอิ้นซื่อ ให้ซื่อพ่อใหญ่แด้ พ่อใหญ่จักกะแด้นี่ล่ะ
ดักแด้ ดักแด้
ดักแด้
จักกะแด้ คือจักกะแด้นี่
จักกะแด้
เพิ่นสิซื่อแด้แด้นี่ล่ะ แนวในความฝันเนาะ บัดทีนี้ก็เลยแนมไปเห็นไก่ ไก่ขาวตัวหนึ่งอยู่นี่ ไก่แจ้
ไก่แจ้
ง้อยง้อยอยู่หัวเรือนั่น เอาไว้เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
อ๋อ
เอาไว้ขันเป็นยามท่าน ยามใด ยามสิออกขายของ เพราะว่ามันบ่มีนาฬิกา บ่มีหยัง มันบ่มีนาฬิกาบอกในโมง เพิ่นเว้าไปนะ ในความฝัน บัดนี้ก็เลยว่า ไก่แจ้ตัวนั้นก็งอยอยู่เก่าล่ะ เห็นอยู่ไก่ แต่ว่าเป็นไก่ขาวเด้ ไก่ขาว ไก่แจ้ขาว บัดนี้ก็เลยถามตลอดล่ะ ถามว่า เป็นหยังจังบ่ข้ามไปนำหมู่เพิ่น ข้ามบ่ได้ ดังหัก
ดังหัก
ดังหัก เออ ดังหักเลยข้ามไปบ่ได้ท่าน เพราะแต่ว่าดังหักแล้ว เราก็บอกว่าไปบ่ได้ เดี๋ยวให้รอถามหมู่เพิ่นก่อน รอถามหมู่เพิ่นแล้ว จังสิไปท่านว่า ก็เลยตัดสินใจมื้อนี้ เออ ก็เลยมาบอกเพิ่นฟังส่ำนี้ล่ะ นี่ล่ะในความฝัน
ในความฝันส่ำนี้
เออ บัดทีนี้ก็เลยว่ามื้อนี้ต้องมามุดให้ได้ ก็เลยไปมุดให้เพิ่นมื้อนี้ มื้อวานบ่ได้มุด ก็เลยในความฝันนี่ตามที่จริงบ่ไปมุด มื้อนี้ก็เลยได้ไปมุด
ครับ
ก็เลยพ้อเอาขึ้นมาเบิด
ผู้เฒ่าบ่ ผู้เฒ่าบ่ ที่ว่าเป็นหญิงสองคน
เฒ่า เฒ่าคนหนึ่ง แต่ว่าคนหนึ่งก็ก้มหน้า แนวหมวกมันรัดกันเนาะ หมวก แต่ว่าสิเป็นแม่กับลูกก็บ่ฮู้
อ๋อ
เพราะว่าในเรือนี่เพิ่นนั่งอยู่นี่
เพิ่นบ่ได้บอกเลข
บ่
บ่ได้บอก
บ่ขอ บ่ถาม บ่หยังเรื่องเลข
บ่ได้ถาม
บ่
เออ เพิ่นซี้ให้ไปอย่างเดียว
เออ ไปซอยทางนั้นล่ะ
ไปซอย
บัดทีนี้ทางนั้นบอกว่าข้ามมาบ่ได้ ว่าดั้งหัก
ครับ
ว่าดั้งหัก บอกว่าคันคนมาซอยก็สิข้ามมาได้ ก็เลยไปเอามาก่อน
ไปเอามา แล้วตอนเอามาแรกๆ เห็นตัวเลขบ่
บ่
บ่เห็นหยังเลย
บ่ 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 เคยว่าสิเบิ่งเลขนำหมู่เพิ่น แต่ว่าหมู่เพิ่นเห็นเด้ เลขอยู่ในนั้นเพิ่นเห็นแปดมีหยังแน่ดอก มันคล้ายเบอร์เรือ
อ๋อ คล้ายๆ เบอร์เรือ
แม่น
มันมีเบอร์เรือนำบ่
สิมีเบอร์เรือตัวอยู่ท้าย ท้าย
อ๋อ ทางท้าย เขาเขียน
เพิ่นว่าเห็นแปดกับเห็นหยังนั่น ต้องถาม
อ๋อ น่ะ เขาว่าหยัง
เขาว่าหยัง
58 58 บ่
แปดหยังเกาะ
อันไหน
ที่ว่าเอาขึ้นแผ่นแรก
เอาขึ้นแผ่นแรกกัน แปดหยังก็ 57 557
5775
นี่เด้เพิ่นถืออยู่เนี่ย
มีส่ำนั้น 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 ส่ำนั้น 57
เออ นี่ล่ะ 58 นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เพิ่นเห็นส่ำนี้ล่ะ แล้วงวดที่แล้วพ่อใหญ่ได้บ่
ผมบ่ได้เลข
บ่ได้เล่น
บ่
โอ้ แต่คือฝัน เพิ่นไปฝันบอกเนาะ เอ้า มื้อนี้จังใดสิเดี๋ยวสิเอาไปวัดเนาะ
แม่น
ครับผม
บ่ เห็นเลขแปดตัวเดียวอยู่หั่น แผ่นเดียว ใช่ แผ่นไหนครับ
ไปเห็นแปดตัวเดียว โอ้
ใช่ เพิ่นฝันน่ะ
วันนี้อาจารย์ป้อมก็มาด้วยนี่
ผู้ชายอยู่กำปุ้น
โอ้ ผู้หญิง ผู้หญิงอยู่กำปุ้น
ผู้หญิงอยู่กำนี่สองคนนั่งอยู่นี่ อยู่นี่
ผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหน้า
ผู้หญิงนั่งหน้า ว่าแม่นเลข 4445 ติ
ฮะ จะว่าจังใด
เอ้า เขาก็ว่าแม่หญิงสองคนเนาะ 445 แล้ว
445
แม่นแล้ว
ก็คือมัก 45 บ่แม่น 41 บ่
ฮะ
มันบ่แม่น 41 ติ
41 จังได๋ ผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสอง ผู้ชายหนึ่ง
เออ
ชายก็หนึ่ง
ผู้ชายเป็นหกนะ
ชายหก
เออ ผู้ชายนำหกนะ
อ๋อ อีหลีติ
ว่า นำห้านำหกผู้ชาย
นำห้านำหก
แม่น ผู้หญิงนำสี่
เจ้ามักตัวใดนี่แม่ใหญ่
ข้อยมัก เพิ่นเว้าจังซี่ ข้อยก็สิตี 446 แล้ว
ตี 446
เออ 446 445
446 445
ใช่แล้ว
เอา จัดไป จัดไป
แม่นบ่ ผู้ชายนั่งข้างหลัง ผู้หญิงนั่งข้างหน้าสองคนแม่นบ่ ถ้าคนเฒ่า
ครับ
ถ้าคนเฒ่าก็เป็นตีเป็นเก้าแม่นบ่คนเฒ่าก็เก้าอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
ผู้หญิงก็นำสี่อยู่แล้วแม่นบ่เจ้าก็ตีไปว่าบัดนี้
ครับ
จับใส่กันว่า มื้อแลงมาใหม่
จับใส่กัน มื้อแลงมาใหม่ มื้อแลงมาเบิ่งใหม่
มื้อแลงไปวัดพ้อกันเด้อ
วัดอยู่หม่องใดนี่
อ้าว วัดก็สิอยู่วัดบ้านข้าว บ้านข้าวนี่นะ
ไปหม่องนี่
แม่น
อ๋อ ครับ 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 เอา 44 446
สี่
เอาละครับ วันนี้เรามาดูเรือนะครับ เรือที่เขาว่าเป็นเรือโบราณ เรือใหญ่นะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็พากันมาดูนะครับ มาพากันมาดูนะครับ หลังจากที่นี่นะครับ
แบบเนี้ยไทยตัด
นี่ โอ้ คนเขียนไว้หลายนั่นเลย อันนั้นหยัง เลขหยัง
โอ้ ของแท้เนาะ ขันฝันมาจังซี่
เป็นเรือแผ่นใหญ่นะ
ผู้หญิงตีเป็นเก้า น้ำผู้หญิงเขาเป็นเก้า บ่ ผู้หญิงน่ะ ผู้หญิงนำสี่ คนเฒ่านำเก้า
วะ
ผู้ชายน่ะนำหก นำ
ผู้ชายนี่เพิ่นอยู่กำพุ่น เออ เอามามื้อนี้เพิ่นสิได้มาอยู่นำกันนี่แหละ
นะครับ ก็ฮือฮากันนะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับ
มันเป็นโหล บัดนี้หินทรายมันมาถมไว้ ก็บ่รู้
บ่ไหวกัน
อ๋อ ครับ ตอนแรกๆ ขึ้นมาใหม่เขาเห็นตรงหัวเรือตรงนี้ แล้วก็เห็นเลข 31 แล้วก็ไปซื้อก็ถูก แล้ววันหลังก็มาเห็นอีก โผล่มาทีละนิดทีละหน่อย ตอนนี้ขึ้นมาหมดแล้ว
แม่น ผมก็ว่า
อันนี้ก็ใหญ่ยักษ์
พากันส่องหัวเรืออย่างเดียว เพราะว่าหัวเรือนี่เขาว่ามีแม่หญิง
มันบ่แม่น
ผู้หญิงสองคน
สองคน
แล้วตอนหลังขึ้นมาผู้ชายคนหนึ่ง
มันบ่มีเสีย
ได้ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ โอ้ นะครับ
ประกอบกันบ่ได้ดอก
อยู่ที่
คนละอย่าง เบิ่งนี่
ป้อมเขียนอะไร
อายุ
อ๋อ อาจารย์
โอ้ อายุ 59 ปี นี่คนที่เสียชีวิตในเรือคือ
ผู้หญิงอ่ะที่เสียชีวิต
ผู้หญิง
อายุ 59 ปี เออ
นะครับ
เออ
คือตอนนั้น
อ๋อ เห็นเพิ่นนอนอยู่
ใส่ชุดขาว
ตัวสูง
แล้วก็เลยบอกว่า
ยื่น
โทรหาพี่พ้องพารวย
ยื่น ยื่น ยื่น
ว่าอยู่ไส บัดนี้ก็พอดี ผมนี่ก็อยู่กับเรา ก็เลยได้ขับกันมาเลย
บ้านเพิ่นมาสองคน มาแต่เช้าพุ่นล่ะ
จ้ะ
ประมาณ 3 โมง
ครับ
มานี่ล่ะหมดมื้อ
ยื่นบ่
จนเอาขึ้นแล้ว
เขียนอะไรของเขา
นาย เออ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย อายุ 59
ผู้ชาย พ่อเฒ่า พ่อเฒ่า ผู้ชาย ผู้ชาย
59 เออ ติดอาจารย์ก็เขียนให้ 59 ปี
ผู้ชาย 59 ปี ยืนบนเรือนะครับ นี่ อ้าว เดี๋ยวเราจะมีการแห่เข้าวัดนะครับ เดี๋ยวจะมีการแห่เข้าวัดนะครับ เราก็จะมาติดตามว่าวันนี้นะครับ จะมีตัวไหนเพิ่มเติมไหมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะลงช่วงเย็นนะครับ วันนี้นะครับ ผมประวัติวัดวินนะครับ จาก Pnewssurin Thailand ก็มาติดตามนะครับ เลขเรือโบราณนะครับ ที่พุทไธสงนะครับ ที่พุทไธสงนะครับ นะครับ วันนี้เดินทางถึงอำเภอพุทไธสง บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์เลยนะครับ ติดตามกันครับ